สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ ผมก็นำหลวงพ่อโสธรกริ่งเล็กนะครับ ปี 2512 ก้นอุดกริ่งนะครับ มีหูในตัวมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ก็ ด้านนี้ก็เป็นองค์ที่ผ่านการใช้ส่วนด้านนี้ก็ กระไหลทองหรือว่า น้ำทองก็ยังมีอยู่เต็มองค์นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองผสมทองแดงนะครับ ก็ที่เราเห็นนี้จะออกแดงๆก็คือสัดส่วนจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า จะมีทองแดงผสมมากกว่าแต่เนื้อโลหะสมัยก่อนเนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย พระเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะเช่าจะหาเนี่ยไม่จำเป็นต้อง ราคาสูงๆนะครับอย่างหลวงพ่อโสธรนี่ก็ถือว่าพระดีพิธี นะพิธีใหญ่ปีลึก12นี่ก็สภาพนี้ก็อยู่ประมาณพันนิดๆ700-800ก็น่าจะซื้อได้ในชั่วโมงนี้หรือ500ก็ซื้อได้ ส่วนองค์นี้200-300ก็น่าจะซื้อได้เป็นพระก้นอดกิ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะวางองค์นี้ก่อนนิดนึง นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ คือพระองค์นี้เราจะเห็นนะฮะ ว่าจะมีผ้าทิพย์มีฐานตารางนะครับบางทีบางคนก็ จะสับสนกับหลวงพ่อโตวัดบางพลีหลวงพ่อโตวัดพนมเชิญก็มีก็คือจะพิมพ์คล้ายๆพิมพ์นี้ นะครับ พิมพ์คล้ายๆพิมพ์นี้แต่ว่าพิมพ์นี้เนี่ยครับถ้าเราดูปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าฐานผ้าทิพย์ไม่มี ก็คือ เป็นกิ่งหลวงพ่อโสธรนะ บางคนก็บอกเป็นกิ่งหลวงพ่อโตนะครับแต่จริงๆแล้วพิมพ์นี้เนี่ย เท่าที่ผมเล่นกันสมัยก่อนเนี่ยก็ ถ้าเป็นหลวงพ่อโตเนี่ยก็คือจะเป็นปางสะดุ้งมารหลวงพ่อโสธรนี่ ก็จะเป็น ปางสมาธิกลับมาที่ หลวงพ่อโสธรก่อนนะครับ เราจะเห็นว่า พระเนี่ย มีการตะไบ นะครับ มีการปั๊มตัดนะครับมีการแต่งตะไบในบางส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆ ที่ก้นนะครับเห็นไหมครับก็ตะไบมีการก้นอุดกิ่งถ้าเราเขย่าลงไปแล้วก็จะมีกิ่งเสียงดังก็เรียกกิ่งเล็ก หลวงพ่อโสธรมีหูในตัวนะครับหรือมีหูหรือ ปี 2512นะครับเพื่อนๆ ก็ดูตัวตัดให้ดีเก๊มีเยอะเพื่อนๆหลวงพ่อโสธรนี่เก๊มีมากนะครับ ดูนะครับ หน้าแบบนี้บางคนก็จำง่ายๆเลยถ้าพิมพ์นี้เราเห็นปั๊บ เราดูรูปพรรณสันดานปั๊บหัวจรวดนะครับหัวจรวดก็เป็นรูปสามเหลี่ยมหรือหัวลูกกระสุน นะดูง่ายฐานตารางนะครับ ฐานตารางก็คือผ้าทิพย์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปเจอไปพบไปเจอที่ไหนก็ให้สังเกตตรงนี้ มาดูตัวตัดกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นลักษณะปั๊มแบบประกบตัดจากเนี้ยด้านหน้ามาด้านหลังนะครับถ้าเพื่อนๆดู ใช้แว่นขยายช่วยนะครับ ก็จะเป็นตัวตัดประมาณนี้จะย้อยประมาณนี้นะครับปี 2512 พอพลิกมาด้านหลังเพื่อนๆดูนะ จะเป็นห่วงในตัวนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆถ้าพระสึกหรือพระมีผ่านการใช้เนี่ย เราสังเกตดูว่าอย่างที่ผมพูดพระปั๊มเนี่ย ส่วนมากเนี่ยก็ต้องมีครีบด้าน จะต้องมีครีบนะครับ ด้านข้างครีบ นะขอบข้างนะครับ พระปั๊ม นะส่วนผิวที่เปิดตรงนี้นะครับเราจะเห็นแดงๆนะครับเห็นว่าจะมีครีบที่ไหล ฮะ ลองดูครับ ส่องเข้าไปในรูเลยนะครับในรูหูปุ๊บเนี่ยถ้าเราเจอ ที่เป็นของปลอมเนี่ยจะไม่มีร่องในรูนะครับ แล้วเพื่อนๆดูปุ๊บเนี่ยดูร่องตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะโฟกัสเพื่อนๆดูเห็นไหมครับ สังเกตง่ายๆเลยรุ่นนี้ครับ พลิกดูในรูครับจะมีร่องทุกองค์เลยนะครับเพื่อนๆเกิดจากตัวที่เจาะหูนะครับ คือเป็นตัวตอกอัดลงไป ก็จะเป็นลักษณะ ระยะห่างหรือพูดง่ายเป็นฟันเนี่ย เป็นฟันที่ห่างกันนะฮะ ก็อัดลงไปในนี้ นะเพื่อนๆดูนะ ก็จะเห็นเป็นร่องเลยนะครับ เป็นเส้นใหญ่ๆเลยเป็นร่อง หยาบๆนะครับ ตรงๆขวางๆเอียงนิดหน่อยที่มาดู กระไหลกัน หรือมาดู น้ำทองกัน มาดูฮะ พระเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมขอโฟกัสนิดหนึ่ง เพื่อนๆดูพระพักตร์นะครับ มาดูนะครับชัดละ เราจะเห็นหน้าประมาณนี้นะครับจะมีมูกบ้างไม่มีบ้างก็แล้วแต่ แต่เราก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าผิวค่อนข้างที่จะ ไม่ราบเรียบนะฮะดูกระไหลแห้ง เรามองว่าสีสดจริงๆถ้าลงกล้องไปจะสีแห้งนะครับเพื่อนๆก็ดูไม่ยากเพื่อนๆถ้าเจอพระรุ่นนี้นะครับส่วน องค์ที่ผ่านการใช้มันเราก็จะดูง่าย นะพระถ้าเป็นพระแท้นี่จะดูง่ายร่องต่างๆที่ฐานเนี่ย ก็จะต้องมีความคมดูนิ้วมือฮะ ดูนิ้วมือดูชายจีวรก็จะมีความคมในร่องนี้ก็จะมี เสี้ยนนะครับ ดูนะครับหลวงพ่อโสธรเป็นกิ่งเล็กนะเพื่อนๆลองดูนะครับ ไม่แพงน่าใช้นะครับ เป็นพระปั๊มนะครับเพื่อนๆ2512ถ้าเจอเช่าเก็บไปได้ครับแต่เก๊มีนะครับเพื่อนๆดูกันให้ดี ดูกันให้ดีผมบอกได้เลย นี่ก็เป็นพระเก่าเก็บน่าใช้ให้เด็กใช้ นะ ให้ลูกใช้ลูกแขวนนะครับลองดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีโสธรเนี่ยพิมพ์นี้ก็เรียกพิมพ์2512มีห่วงกิ่งเล็ก นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ